เชฟจอมหอมครัวสอนทำทอดมันหัวปลีหมูสับนะครับ เป็นเมนูโบราณอร่อยกรอบ หอมพริกแกง ไม่อมน้ำมันด้วยนะครับ จะทำกินเล่นๆ หรือต่อยอดไปทำขายได้หมดเลยนะ เริ่มด้วยการเตรียมน้ำครับ แล้วก็บีบมะนาวลงไปนะครับ โยนเปลือกลงไปด้วยเลยครับ น้ำนี่เราจะทำให้หัวปลีไม่ดำนะครับ เริ่มหั่นหัวปลีกันเลยครับ หัวปลีหั่นออกมาแล้วก็จะหั่นแกนกลางออกด้วยนะครับ แล้วก็ซอยหัวปลีออกเล็กๆตามภาพเลยนะครับ ซอยเสร็จแล้วก็นำหัวปลีไปแช่น้ำไว้เลยนะครับ เริ่มขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ เตรียมพริกแกงเผ็ดมา2ช้อนโต๊ะนะครับ พร้อมกับไข่ไก่อีก1ฟองเตาะลงไปเลยครับ ตีพริกแกงให้เข้ากันเลยนะครับ เติมน้ำปลาลงไป1ช้อนโต๊ะครับ เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะครับ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชา คนให้เข้ากันอีกรอบเลยครับ ตามด้วยแป้งทอด3ช้อนโต๊ะครับ ใส่หมูสับลงไปอีก200กรัมครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีเลยครับ ใส่ใบมะกรูดซอยลงไปครับ ใส่หัวปลีของเราตามลงไปเลย คลุกอีกรอบหนึ่งครับ ครั้งนี้เชฟจะใช้มือคลุกเลยนะครับ ขยำออกมาเลยเพราะว่าเราจะไปปั้นเริ่มทอดแล้วครับ ตั้งกระทะจุดไฟครับ เติมน้ำมันให้เยอะหน่อยนะครับ ใช้ไฟกลางแล้วก็ปั้นลงไปทอดได้เลยครับ โอ้โห ฟูขึ้นมาเลยเห็นไหมครับ ทอดให้ออกมา กรอบเกรียมตามชอบเลยนะครับ โอ้โห แล้วก็มีน้ำจิ้มด้วยนะครับ ใช้น้ำจิ้มไก่แล้วก็หั่นแตงกวาลงไปเล็กน้อยก็พอครับ โอ้โห น่ากินมากๆครับ จะกินเล่นกินจริง จัดการเลยครับ